ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับท่านเช่นเคย ช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลง ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกาย ของตนเองให้ดี สุขภาพกายก็เป็นสิ่งที่สำคัญสุขภาพจิต สุขภาพใจก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ สำคัญที่สุดก็คือว่า ทำตัวให้สบาย อย่าไปเครียดอย่าไปกลุ้มอย่าไปกังวล อะไรให้มันจนเกินไป ปัญหามันก็มีธรรมดา ปัญหาสังคมก็มีปัญหาเศรษฐกิจ ก็มีปัญหาบ้านเมือง ปัญหาที่มันเป็นปัญหาส่วนตัว มันมีกันทุกคน อย่ายากดีมีจน ก็แล้วแต่ว่าจะมีปัญหา เกิดขึ้น ที่เป็นเรื่องอะไร เหนือสิ่งอื่นใดเราก็ อ่านตัวเองให้ออกบอกตัวเองให้เป็น เห็นตัวเองให้ชัด ปฏิบัติตัวเองให้มันถูกเท่านั้นละชีวิตของเราก็ ไปได้ บางที มองตัวเองเนี่ยอ่านตัวเองมองตัวเอง ส่วนมากคนเราเนี่ยมักจะมองแต่คนอื่น จนกระทั่งมีครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นปราชญ์บัณฑิตนะท่านพูดว่า โลกภายนอกกว้างไกลใครใครรู้ โลกภายในลึกซึ้งอยู่รู้บ้างไหม จะมองโลกภายนอกมองออกไป จะมองโลกภายในต้องมองที่ตัวตนเนี่ยละ มองตัวเองอ่านตัวเองให้มันออกอย่างนั้นละคนเราถ้ารู้จักในการดูตัวเอง มองตัวเองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี จะได้เตือนตัวเองได้ง่ายๆจะได้บอกตัวเองได้ง่ายๆบอกตัวเองให้ได้ เนี่ย บอกเตือนสติตัวเองให้มันได้ ไม่อยากจะให้ใครมาตักเตือนเราหรอกเนี่ยพอมีคนอื่นมาตักเตือนมาแนะนำมาสั่งสอนอย่างนั้นอย่างนี้ บางคนก็เกิดความหงุดหงิดนะ ไม่สบายใจไม่สบอารมณ์ เกิดความเครียดเกิดความโกรธอะไรต่างๆขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้น เรานั่นละบอกตัวเองให้มันได้ ให้รู้จักในการใช้ตัวเองให้มันเป็น ใช้ให้ได้อย่างที่นักปราชญ์ท่านบอกไว้นั่นละ คือให้ตัวเองทำอันนั้นให้ตัวเองทำอันนี้แต่สิ่งสำคัญก็คือให้รู้จักในการทำคุณงามตัวความดีนั่นละปฏิบัติให้มันถูกต้องให้มันเหมาะสม โดยเฉพาะในเรื่องสิ่งที่มันเป็นคุณงามความดี สิ่งที่เป็นหลักก็คือกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3นั่นละ ในกุศลกรรมบท ทั้ง10ประการ กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3รวมแล้วก็เป็น10พอดี กายกรรม ก็ทำให้มันได้ ไม่เบียดเบียนไม่ประทุษร้ายคนอื่นสัตว์อื่น ไม่ลักขโมยไม่ฉ้อฉลทรัพย์สินของคนอื่นไม่ประพฤติผิดในกามอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของกายกรรมวจีกรรมก็เหมือนกันไม่พูดโกหกไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบไม่พูดคำส่อเสียดไม่พูดคำเพ้อเจ้อเหลวไหล วาจาก็รักษาไว้ให้ดีให้มันเป็นส่วนที่เป็นสุจริต แม้แต่เรื่องใจก็เหมือนกัน มโนกรรมไม่ละโมบโลภอยากจะได้ของคนอื่นเขา ไม่คิดประทุษร้ายใครทั้งสิ้นแล้วก็ ไม่เห็นผิดจากทำนองคลองธรรมให้เรามีสัมมาทิฏฐิอย่าได้มีมิจฉาทิฏฐิ คือให้มันเป็นสัมมาเป็นไปในทางที่ถูกต้องอย่าให้มันเป็นมิจฉาคือทิศทางที่มันผิด เราก็สามารถที่จะเอาตัวตนอยู่รอดปลอดภัยกับ เหตุการณ์ของบ้านเมืองนะสังคมเศรษฐกิจเหตุการณ์บ้านเมืองเหตุการณ์ตัวตน นะเรารู้จักในการระมัดระวังก็จะทำให้ชีวิตของเราอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขได้สำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทอญขอเจริญพร